ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ถือว่าเรามีบุญบารมีมีวาสนาต่อกันค่ะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นการขอหวยเลขธูปนะคะ สาธุขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดดวง เปิดทาง เปิดทรัพย์สมบัติ ให้ลูกได้โชคก้อนใหญ่ ให้ลูกได้ถูกหวยรวยเบอร์ ให้เป็นที่พึ่งของญาติพี่น้องด้วยเทอญ ใครที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้ และใครที่เพิ่งมาเห็นช่องนี้นะคะ ให้ช่วยกันกดติดตามกันไว้นะคะ เราจะเริ่มต้นการขอหวยเลขธูปนะคะ ด้วยการท่องนะโมสามจบ ตามด้วยคาถาเงินล้านกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธสามานีมามะพุทธสาสวาโหม สัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ ขอให้ลูกและทุกๆท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ ให้ได้โชคก้อนใหญ่ ให้ได้ถูกหวยรวยเบอร์ เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี มั่งคั่ง ร่ำรวย เหลือเฟือ ไม่เจ็บ ไม่จน ขอให้มีเงินเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ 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 ข้อห้ามที่ไม่ควรทำในวันหวยออกนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ห้ามพูดคำหยาบ ข้อสอง ห้ามใส่เสื้อผ้าขาดๆนะคะ ให้สวมเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส หรือสีที่เป็นมงคลค่ะ ข้อสามนะคะ อย่าให้มีอะไรรั่วบริเวณบ้านนะคะ ตรวจสอบให้ดีค่ะ ตรวจดูว่าตามจุดต่างๆภายในบ้านมีการรั่วหรือเปล่านะคะ ข้อสี่ค่ะ ห้ามทำบ้านรกนะคะ ให้ทำความสะอาดบ้าน กวาดบ้านถูบ้านนะคะ ให้ดูสะอาดสะอ้านค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้ามมีจานค้างคืนนะคะ ให้ล้างให้เรียบร้อยค่ะ ข้อห้านะคะ ให้เลือกซื้อลอตเตอรี่กับคนที่อารมณ์ดีนะคะ ดูเป็นมิตรและพูดแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อหกนะคะ ห้ามให้คนยืมเงินค่ะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อปฏิบัติก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนค่ะ